พลอย อดีตแกนนำกลุ่มทะลุวังแฉบุ้งทำแฮชแท็กทะลุวังเดือดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ พลอย อดีตแกนนำกลุ่มทะลุวังแฉบุ้งทำแฮชแท็กทะลุวังเดือดติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ทำเอาแฮชแท็กทะลุวังติดเทรนด์ทวิตเตอร์เมื่อนางสาวเบญจมาภรณ์นิวาสหรือพลอย อดีตแกนนำกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอดีตแกนนำกลุ่มทะลุวัง ทวีตข้อความถึงการเคลื่อนไหวของนางสาวเนติพร เสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวังอายุ 26 ปีแกนนำกลุ่มทะลุวังในช่วงที่ผ่านมา ก่อนจะประกาศแยกทางไปเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2565 และลี้ภัยไปที่เมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา นั่นทำให้แฮชแท็กทะลุวังติดเทรนด์ทวิตเตอร์ว่า เราเคยเป็นหนึ่งในเด็กที่บุ้งเอามาดูแลเหมือนหยก รู้จักกันตั้งแต่สมัยอยู่ กลุ่ม นักเรียนเลว ตอนนั้นที่บ้านเรามีปัญหาทำให้ไม่มีบ้านอยู่ โดนคดีมันต้องมีผู้ปกครอง บุ้งมาเป็นผู้ปกครองแทนพ่อแม่ที่ดูแลเราไม่ได้ บุ้งก็รับปากเรากับแม่เราว่าจะดูแลเราอย่างดี บุ้งดูแลเราอย่างดีในช่วงแรกที่อยู่ด้วยกัน เรายังคงอยู่กับบุ้งเพราะไม่รู้จะไปอยู่ไหน บ้านก็ไม่มีให้กลับตอนนั้นเราเริ่มสัมผัสได้ถึงความรุนแรงในบ้านที่อยู่กับบุ้ง การถูกชาย grooming การเตรียมเด็กเพื่อทารุณกรรมทางเพศ การโดน manipulate คือโดนหลอกใช้ และการขูดรีดผลประโยชน์จากการเคลื่อนไหวในฐานะเยาวชนเพราะเราอายุแค่ 16 ปี ตัวโตบุ้งมักจะชอบดูแลเด็กที่มีปัญหากับที่บ้านหรือมีปัญหาในชีวิตและมีแสง บุ้งจะรับเด็กมาดูแล อาสาเป็นผู้ปกครองและค่อยๆใช้ประโยชน์จากเด็กคนนั้น เรากับเพื่อนโดนเอาผลงานการเคลื่อนไหวไปขอทุนเคลื่อนไหว แต่เงินทุนกลับส่งไม่ถึงเราเพื่อนหลายคน และไม่สามารถตรวจสอบบัญชีของบุ้งได้ เรื่องการใช้ความรุนแรงของบุ้งกับเราและเพื่อนๆเขาทำเหมือนที่ทำกับยามหน้าพรรคเพื่อไทย ตอนโมโห เขาจะใช้อารมณ์ทำให้เรารู้สึกหวาดกลัว ด้อยค่าทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขา ตามสไตล์ manipulate ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆ เราโดน manipulate จนทุกวันนี้ยังกลับมาใช้ชีวิตยาก บุ้งชอบให้เด็กออกมาเคลื่อนไหว take action แรงๆ โดยบุ้งบอกกับเราว่าเรายังเด็ก ต่อให้โดนคดีก็ยังไม่โดนหนัก เพราะยังมีศาลเยาวชน และเด็กถ้าเจอความรุนแรงเช่นตำรวจจับ blah blah จะเป็นข่าวง่ายขอทุนง่ายไวรัลง่ายกว่าแล้วบุ้งอ้างว่าจะ support น้องๆอยู่ข้างหลังแทน จนเริ่มทำทะลุวังเราโดนหนักมากขึ้นบังคับให้เราออกไปทำอะไรแรงๆแรงสุดคือเคยโดนให้ไปบุกคุกวังทวีวัฒนาหรือเรือนจำชั่วคราวพุทธมณฑล แต่ตอนนั้นเราบอบช้ำจากการเคลื่อนไหวมามากแล้วเหนื่อยโดนคดีเราบอกว่าสภาพจิตใจเราไม่ไหว ไม่อยากทำก็โดนปิดประตูใส่หน้าอยากจะหนีก็ไม่ได้เพราะพอรู้ตัวอีกทีก็ไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ว เราลาออกจากโรงเรียนเพื่อมาเคลื่อนไหวเงินก็ไม่มีครอบครัวก็ทิ้ง ตอนนั้นเราคิดว่าเราต้องพึ่งพาแค่บุ้งเท่านั้นสุดท้ายหลุดออกมาได้เพราะเพื่อนรอบตัวให้ความช่วยเหลือเป็นผู้ปกครองให้แทน จนปัจจุบันเราเป็นผู้ลี้ภัย 112 อยู่ต่างประเทศเราก็ยังโดนเขาโจมตีในขบวนเสียหายหายอยู่เรื่อยๆนอกจากนี้พลอยระบุว่าควรมีการถกกันเรื่องนี้สักทีเด็กกับการออกมาเคลื่อนไหวเนี่ย เด็กไม่ได้เจอแค่การคุกคามจากรัฐครอบครัวสังคมแต่อาจจะโดนขบวนยอมยมก ทำร้ายโดนขูดรีดความเป็นเด็กโดน manipulate คนที่ได้รับผลกระทบก็คือตัวเด็กเอง มันส่งผลต่อการใช้ชีวิตของเด็กระยะยาวมากนี่ยังเป็นซึมเศร้าอยู่เลย เลิกด่าหยกเด็กเป็นเหยื่อของเรื่องนี้คนโดน manipulate มันไม่รู้ตัวหรอก หยกเจอความรุนแรงมามากตั้งแต่ติดคุกทั้ง cyberbullying โดนคดีสังคมเฮงซวยต้องมาเจอกลุ่มทะลุวัง หยกเหมือนกระจกสะท้อนตัวบุ้งหยุดโจมตีเด็กได้หันมาสนใจ abuser คือผู้ที่ใช้อำนาจในทางที่ผิดกันเยอะๆว่าพวกมันกำลังทำอะไรกันอยู่ ช่วยเหลือและรับฟังความต้องการของหยกหยุดให้แสงหรือโทษคนที่กำลังโดน manipulate ก่อน มันละเอียดอ่อนทั้งตัวของเหยื่อและคน manipulate เองเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าแต่ละวันเหยื่อเจอคำพูด ถูกปฏิบัติแบบไหนมาบ้างอะไรคือความรู้สึกที่แท้จริงหัวมันปั่นป่วนไปหมดเพราะการ manipulate ใช้ความรุนแรงและ gaslight คือปั่นหัวให้มีความเชื่อที่ผิด อย่างไรก็ตามพลอยเบญจมาภรณ์ยังได้ทวีตข้อความแถลงการขอแยกทางกับองค์กรและกิจกรรมในชื่อ ทะลุวังทาลูวางโดยสรุปว่าด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้ตนและเพื่อนๆตัดสินใจขอออกจากองค์กรทะลุวัง ตอนนี้มีสมาชิกทะลุวังตามที่ได้กล่าวอ้างในพื้นที่สาธารณะเท่านั้น เราและเพื่อไม่ขอข้องเกี่ยวในนามของทะลุวังอีก